เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมม่อนลิฟนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ ผมจะใช้ ชื่อช่องเนี้ยไปตลอดเลยนะ จะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Tom and Jerry นะครับ ซึ่ง เป็นตัวละครในตำนานเลยนะครับ เกมนี้ผมบอกไว้เลย ซึ่งมันได้ปล่อยลงมาในมือถือแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปรับเสียงนิดนึง โอเค เดี๋ยว ซึ่งผมจะ มาลองเล่นนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ผมมารู้จักเกมนี้จากช่อง เก๋ไก่นะครับ ช่องพี่เก๋ไก่นะ โอเคไม่พูดทำเพลงครับ เอาอะไร เดี๋ยวผมจะสมัครแป๊บนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราทำอะไรเสร็จสิ้นแล้วเราก็มาดูนะครับ อันนี้กฎการใช้งานอะไรแบบนี้นะครับ บัญชีนี้ก็ตกลงไปครับไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องแจ้งเตือนอีกในวันนี้ฉันรู้แล้วนะครับ เข้าเกมกันเลย เราต้องเป็น ผมอยากเล่นเป็น ทอมนะครับ ผมอยากเล่นเป็นทอมนะ เดี๋ยวตั้งชื่อก่อน ชื่อม่อนลิฟนะครับทุกคน ใครเจอผมก็สามารถทักทายได้นะครับ โอเค เอาตัวไหนดีวะ อันนี้เป็นรูปเหรอ เป็นรูปใช่ปะ งั้นถ้าเป็นรูปเนี่ยผมขอเอานี่แหละ สมัครครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ เริ่มวิ่งหนี โอเค ว้าวมีภาพเปิดฉากด้วยฮะ โอ้สวยสวย อาจจะกระตุกกระตุกเลยนะครับ เพราะว่ามันโหลดอะไรของมันโหลดเนี่ย ทอมถูกขังไว้นอกห้อง ใช้โอกาสนี้หลบหนีเถอะ โอเค มันก็จะมีปุ่มให้เรานะครับ ปุ่มซ้ายคือการควบคุมเคลื่อนที่มือแล้วปุ่มขวาก็คือการควบคุมการใช้การตอบโต้นะครับ โอเค นี่การวิ่ง กดปุ่มกระโดดค้างไว้จะทำให้กระโดดสูงขึ้น อ๋อ อะไรนะกดปุ่มกระโดดระหว่างเคลื่อน
โอเค
แค่นี้เหรอ โอเค เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ เอาเป็นอะไรดีวะ เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะปรับทีหลังนะ คลาสสิก กดที่ตัวละครเพื่อเลือกฝ่าย เป็นเจอรี่แล้วกัน ผมอยากหนีนะครับ เริ่มประกาศจากฝูง ผมอยากรู้ว่าถ้าเราเป็นฝ่ายหนีเนี่ยเราจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> โอเค ยืนยันครับ นี่ทำไมแต่ละคนเอารูปเป็ดเยอะจังอะ ผมทำแอนเจลี่ผมทอมคนเดียว อะไรวะเนี่ย ว้าว โอเค เลือกตัวละคร โอเค เล่นตัวนี้แหละ กดยังไงวะ โอเค คือต้องเข้าใจนะ ผมเพิ่งมาเล่นนะครับทุกคน โอเค รอดาวน์โหลดครับ รอดาวน์โหลด ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เข้ารอดอนะครับ ก็ ติดภารกิจหน่อยนะ ก็ไม่ลงคลิปมาเป็นเดือนเลย วันนี้ขอเป็นคลิป สุดท้ายก่อนเข้ารอดอนะครับ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
แล้วต่อไปผมจะพยายามมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะ โอเค เริ่มหนีได้ยังเนี่ย เดี๋ยว
The cat is on site.
ต้องไปไหนครับเนี่ย ผมต้องไปไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวสอมได้ยินนะ มาดีครับ มาดีครับ เฮ้ย มาดีครับ มาดีครับ เฮ้ย มาดีครับ มีปัญญาแค่นี้หรอ ประตูเปิด ประตู ปิดใส่ผมทำไม อ้ายตก มาดีครับ อ้าวเฮ้ย
Move out and grab the cheese.
เออ เนี่ยทำไงต่อเนี่ย น้องหนู ประตูไป ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้เจ้าแมวนั้นอยู่ไหนนะฮะ ไม่แน่เขาอาจจะไม่ได้อยู่แถวๆนี้แน่นอน เฮ้ยกูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ตอนนี้เราไม่เจอแมวเลยนะครับไม่รู้ว่าหน้าแมวตัวไหน แมวมันอยู่ไหนวะ ผมต้องทำอะไรวะ ผมต้องทำอะไรอะทุกคน ผมต้องหาชีสเหรอ ใช่
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ผมต้องหา ชีสนี่หว่า ยังไม่ได้ชีสเลยวะ พี่ชีสอยู่ไหนครับชีส อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นชีสเลยนี่ไงช่วยเพื่อน ช่วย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 ล้าง เดินเข้าไปครับเดินเข้าไป
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
สวยฮะ โอเคเราไปลงไปข้างล่างนะครับ
Teammate has pushed a wedge of cheese through.
เราอยู่ไหน ดันครับดันดันดัน เรามีหน้าที่ช่วยดันเฉยๆนะฮะ <laughs> เรามีหน้าที่ช่วยดันจริงๆ
Pushed a wedge of cheese through.
ไปครับไปไปไปเอ้ยเอ้ย ก็มาสิครับ เพื่อนไปเพื่อนไปไป ปิดประตูด้วยอุ้ยเอาอุ้ยอุ้ยเอ้ย กระดังอุ้ยอุ้ย เจ็บแสบยิ่งนักเจ็บแสบจริงๆ เจ็บแสบมาก แมวช่างทำเจ็บแสบจริงๆฮะเย่เย่ วาย ต่อลูกลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน ต้องหาลูกครับต้องหาลูกลูกอยู่ไหนวะ ลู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 ตรงนี้ตรงนี้ ลู เอาเฮ้ยเข้าไม่ได้ What โอ้ยรูอยู่ไหนรูกูต้องหารู รูอยู่ไหนเนี่ยรูอยู่ไหนครับเนี่ย ว้าย เฮ้ยรูอยู่ไหนวะ ไม่มีรูเลยหรือ อ้าว อุ้ยหนูชนะ ชนะครับทุกคน เย่ ยืนยันครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมอะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเคอะไรเนี่ย โอเคฮะแค่สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกับผมใน Tom and Jerry EP 2 นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย